ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวของครูอังคณา
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ สอง หนึ่ง แปด จับวิน สอง หนึ่ง สอง แปด และ หนึ่ง แปด
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ครูอังคณา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ